เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอ้อครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณอ้อเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนี้เอง ในตอนนั้นคุณอ้อเธออายุประมาณสามสิบปลายๆนะครับ แล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักอยู่หนึ่งคน ณ ตอนนั้นนะน้องอายุห้าขวบ ซึ่งครอบครัวของคุณอ้อเองก็เป็นครอบครัวทั่วไปเนี่ยแหละครับ เป็นครอบครัวเล็กๆ มีแค่คุณอ้อกับสามีแล้วก็ลูกสาว อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก คุณอ้อกับครอบครัวอยู่ที่หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้บ้านหลังนี้ในหมู่บ้านจัดสรรก็เป็นบ้านของคุณอ้อเอง ที่คุณอ้ออยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่ตัวเธอยังเล็กๆ ซึ่งพอเธอมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เธอกับสามีก็เลยถือโอกาสรับบ้านหลังนี้เป็นมรดกจากพ่อแม่แล้วก็มาอยู่บ้านหลังเดิมเนี่ยแหละ ไม่ได้ขยับขยายครอบครัวไปที่อื่น จริงๆเรื่องราวของเธอก็เหมือนชีวิตครอบครัวปกติทั่วไปนะ เพียงแต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งคุณอ้อเธอบอกผมว่ามันเป็นวันที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องสยองขวัญที่ตัวเธอเองไม่สามารถหาคำอธิบายได้เลย ในเช้าวันนั้นครับ เธอจำได้ดี แฟนของคุณอ้อต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดตั้งแต่เช้า ในเช้าวันนั้นคุณอ้อเธอตื่นขึ้นมาจัดแจงข้าวของ แล้วก็ส่งแฟนไปทำงานตั้งแต่ตีสี่ ซึ่งหลังจากที่แฟนคุณอ้อขับรถออกไปจากบ้านได้ไม่ถึงสิบนาที คุณอ้อก็เดินกลับเข้ามาในบ้านนะ ปิดประตูบ้านปิดประตูรั้ว ตั้งใจจะกลับไปนอนต่อกับลูก แต่แล้วจู่ๆคุณอ้อก็ได้ยินเสียงใครบางคนกระแอมดังขึ้นมาจากหน้าบ้าน เสียงกระแอมมันเหมือนเป็นเสียงไอนั่นแหละ มันเป็นเสียงไอของคนแก่ ทันทีที่คุณอ้อเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็หันหลังกลับไปดูที่หน้าบ้าน ซึ่งเวลาในตอนนั้นมันก็เป็นเวลาตีสี่ใช่ไหม ตีสี่ฟ้ามันยังไม่สว่างดี คุณอ้อหันไปมองต้นเสียงที่หน้าบ้าน แต่มันก็มองไม่ชัดหรอกครับ เห็นได้แค่ลางๆว่าหน้าประตูรั้วมันมียายแก่คนหนึ่งกำลังยืนหลังค่อมอยู่ที่หน้าบ้านคุณอ้อ ยายคนนั้นเขายืนอยู่ที่หน้ารั้ว มือหนึ่งของยายแกถือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง มันเป็นตุ๊กตาขนาดกลางนะครับ ขนาดประมาณฝ่ามือได้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งของยายแกก็เกาะอยู่ที่ประตูรั้วบ้านคุณอ้อ แล้วก็มองเข้ามายังบ้านของคุณอ้อแบบนิ่งๆ พร้อมกับส่งเสียงไอหลายครั้ง ซึ่งทันทีที่คุณอ้อเธอเห็นแบบนั้นเธอก็เปิดประตูแล้วก็เดินมุ่งตรงไปที่ยายที่รั้ว ก่อนจะถามยายแกไปว่ายายมาหาใคร แต่ไม่ว่าคุณอ้อจะถามยายแกกี่ครั้ง จะถามด้วยคำถามอะไร ยายคนนั้นแกก็ไม่ขยับตัวไม่กระตือรือร้นอะไรเลย แกยืนเกาะรั้วแล้วก็จ้องมองมาทางคุณอ้อนิ่งๆ เหมือนกับยายแกหูไม่ดีหรือไม่ก็ไม่ได้ยินนั่นแหละ จนท้ายที่สุดก่อนที่คุณอ้อเธอจะตัดสินใจเดินกลับเข้าบ้าน คราวนี้ยายแกดันพูดเฉย ยายแกเอียงคอมาทางคุณอ้อก่อนจะชี้มือเข้าไปในบ้านพร้อมกับถามคุณอ้อขึ้นมา ว่าอยู่กับลูกสาวเหรอ น้ำเสียงของยายแกเนี่ยเป็นน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกมากๆคุณอ้อเธอรู้สึกขนลุกที่ได้ยิน ก่อนที่จะหันหน้ามองไปตามนิ้วที่ยายแกชี้เข้าไปในบ้าน ในตอนนั้นคุณอ้อเธอก็คิดนะครับว่าการที่ยายถามแบบนั้น คือยายแกเห็นลูกสาวคุณอ้อที่อยู่ในบ้านหรือเปล่า แต่พอคิดไปคิดมามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเวลาตอนนั้นมันตีสี่ตีสี่นี้ลูกสาวคุณอ้อยังไม่ตื่นเลย โดยทันทีที่คุณอ้อเธอรู้สึกตัวแบบนั้นเธอก็เริ่มรู้สึกกลัว บวกกับลักษณะท่าทางของยายแกมันดูแปลกๆตัวเธอก็เลยพูดตัดบทไปว่ายายมาผิดบ้านแล้วล่ะก่อนที่คุณอ้อจะเอี้ยวตัวกลับหลังหันแล้วก็เดินมุ่งตรงเข้าไปในบ้านตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นคุณอ้อก็ก้าวเท้าเดินไปได้เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น ยายที่ด้านหลังแกก็กระแอมขึ้นมาอีก ก่อนที่ยายแกจะพูดขัดคุณอ้อขึ้นมาว่าไม่ผิดหรอกเอาตุ๊กตาไปสิยายเอามาให้ ทันทีที่ตัวเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็หันหลังกลับไปมองยายแล้วก็เห็นยายแกเอื้อมมือเข้ามาในรั้วแล้วก็ยื่นตุ๊กตาให้คุณอ้อ แต่ถึงยายแกจะให้ก็เถอะครับเป็นใครใครจะรับใช่ไหมล่ะคุณผู้ฟังตีสี่มียายที่ไหนก็ไม่รู้มาเกาะประตูรั้วหน้าบ้านแล้วก็เอาของแปลกๆมาให้ ในตอนนั้นคุณอ้อเธอปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ขี้เกียจต่อความยาวให้มันมากมายนัก และด้วยความรู้สึกที่เธอชักเริ่มรำคาญขึ้นมาหน่อยๆแล้ว เธอคิดด้วยว่ายายแกอาจจะสติไม่ดีหละมั้ง พอคุณอ้อเธอปฏิเสธ ตัวเธอก็รีบกลับหลังหันแล้วก็เดินมุ่งตรงเข้าบ้านไปทันที พอเดินเข้ามาในบ้านคุณอ้อก็รีบปิดประตูกระจกแล้วก็ล็อกประตูทันทีไม่วายแอบเหลือบไปมองด้านนอกเหมือนกันนะอยากจะดูเหมือนกันว่ายายแกไปแล้วหรือยังแต่ทันทีที่คุณอ้อส่องสายตาออกไปดูที่หน้าบ้านปรากฏว่ายายแกก็ยืนอยู่ที่เดิมนั่นแหละยืนเกาะรั้วอยู่แล้วก็จ้องมองเข้ามาในบ้านแบบไม่กระพริบตา คุณอ้อตัดสินใจปิดม่านแล้วก็รีบเดินขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อตรงไปยังห้องนอน โดยทันทีที่เปิดประตูเข้าห้องนอนไปคุณอ้อเธอก็เห็นว่าลูกสาวเธอไม่ได้นอนอยู่บนเตียง แต่น้องดันกลับยืนอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็จ้องมองลงไปที่หน้าบ้านพร้อมกับพูดพึมพำไปมาอยู่คนเดียว ลูกสาวคุณอ้อเธอพูดว่าเข้ามาได้เลย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องคุยกับใครเพราะว่าน้องยืนเกาะหน้าต่างมองออกไปด้านนอกแล้วก็พูดคนเดียว คุณอ้อที่เห็นแบบนั้นแล้วก็ได้ยินประโยคแปลกๆตัวเธอก็ตกใจใหญ่เพราะว่าคำพูดของลูกสาวมันเหมือนกับว่ามันเป็นการเชื้อเชิญใครสักคนให้เข้ามาในบ้านยิ่งเมื่อกี้เจอพฤติกรรมแปลกๆของยายที่หน้าบ้านอีก ซึ่งคุณอ้อเธอก็ไม่รอช้านะครับรีบเดินเข้าไปหาลูกก่อนจะรีบดึงตัวลูกกลับมาที่เตียง ไอตอนที่เดินไปอุ้มน้องที่หน้าต่างคุณอ้อก็ไม่วายมองออกไปที่หน้าบ้านนะแต่ว่าในครั้งนี้ที่มองออกไปก็ไม่เห็นยายคนที่ว่านี้อยู่ที่หน้าบ้านแล้ว ซึ่งพอเห็นแบบนั้นก็โล่งใจได้เปลาะหนึ่งคุณอ้อพาลูกกลับมานอนที่เตียงอีกครั้งก่อนทั้งสองคนจะเผลอหลับไป และพอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือในตอนเช้าตอนที่พระอาทิตย์ส่องหัวแล้วนะครับ ในตอนนั้นมันเป็นเวลาเกือบ สิบเอ็ดโมง พอคุณอ้อเธอมีสติแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าลูกสาวไม่ได้นอนอยู่ข้างๆแล้ว ตัวเธอคิดนะว่าน้องอาจจะลงไปดูการ์ตูนที่ชั้นล่างหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ตื่นขึ้นมาคุณอ้อได้ยินเสียงลูกสาวตัวเองหัวเราะดังมาจากชั้นล่างของตัวบ้าน เสียงหัวเราะของน้องมันเคล้าไปกับเสียงของเล่นแล้วก็เสียงการ์ตูนจากในทีวี พอได้ยินแบบนั้นคุณอ้อเธอก็ลุกขึ้นจากเตียง ตั้งใจจะลงไปอาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกกิน เพราะว่าทันทีที่คุณอ้อเปิดประตูห้องนอนออกมา ทั้งเสียงทีวีและเสียงหัวเราะของลูกที่ได้ยินก่อนหน้านี้มันดันเงียบลง เงียบแบบแทบจะทันทีที่คุณอ้อเธอเปิดประตูห้องออกมาเลย คุณอ้อที่เห็นว่ามันผิดปกติ ตัวเธอก็เลยค่อยๆเดินลงไปดูที่ชั้นล่าง เธอเดินลงบันไดมาแบบช้าๆ เงียบๆ แล้วก็พยายามแอบดูว่าลูกสาวเธอเล่นอยู่ตรงไหน โดยทันทีที่เธอเดินพ้นชานพักบันไดมา เธอก็ชะเง้อคอมองลงไปที่บ้านชั้นหนึ่ง โดยภาพของบ้านชั้นล่างที่กำลังรอเธออยู่ก็คือ คุณอ้อเห็นลูกสาวตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ แต่ว่าน้องไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะว่าคุณอ้อเธอเห็นยายแก่คนเมื่อเช้ากำลังยืนอยู่ข้างตัวลูกสาวคุณอ้อ ยายคนนั้นแกยืนหลังค่อมอยู่ข้างๆน้อง ก่อนที่จะก้มตัวลงมาหาลูกสาวคุณอ้อ คุณอ้อเห็นยายแกแสยะยิ้ม แล้วก็ขยับปากพูดอะไรบางอย่าง พอเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจนะครับ คิดว่ายายแกน่าจะไม่ปกติแล้วแน่ๆ และที่สำคัญเลยก็คือยายแกเข้ามาในบ้านได้ยังไง คุณอ้อเธอไม่รอช้ารีบวิ่งลงมาจากบ้าน ก่อนที่จะวิ่งตรงไปที่ลูกสาวทันที ไอตอนที่วิ่งลงมายังไม่ทันจะถึงตัวน้องเลยนะ จู่ๆมันดันมีเสียงกระแอมดังขึ้นมาจากด้านหลังบ้าน ไอเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงเดียวกันกับยายคนที่ว่านี้ที่คุณอ้อได้ยินเมื่อตอนเช้ามืด เสียงกระแอมมันดังขึ้นเหมือนกับว่าต้องการดึงความสนใจ คุณอ้อหันหลังกลับไปมองที่หลังบ้านแล้วก็เห็นแต่ความว่างเปล่า ก่อนที่เธอจะหันหน้ากลับมามองลูกสาวอีกครั้ง แล้วก็เห็นยายแก่คนที่ว่านี้กำลังอ้าปาก แล้วก็ใช้มือของแกล้วงเข้าไปในปากตัวเอง เหมือนกับยายแกกำลังพยายามดึงอะไรสักอย่างออกมา พร้อมกับไอเสียงดังไปด้วย ในตอนนั้นคุณอ้อเธอร้องกรีดเสียงดังด้วยความตกใจ ก่อนที่ยายคนนั้นจะจับมือลูกสาวคุณอ้อให้ลุกขึ้น แล้วก็จูงมือน้องเดินออกไปที่หน้าบ้าน ยายแกพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก เป็นน้ำเสียงแห้งๆของคนแก่ที่แทบจะไม่มีแรงพูดอยู่แล้ว ยายแกบอกว่าเอามาคืนแล้วนะ พอพูดจบยายแกก็จูงมือลูกสาวคุณอ้อตรงไปที่หน้าบ้านทันที ซึ่งคุณอ้อเองเธอก็ไม่รอช้านะครับ เธอรีบวิ่งตามไป ก่อนที่จะตะคอกออกไปเสียงดังว่ามึงจะเอาลูกกูไปไหน แต่พอสิ้นเสียงคำพูดของคุณอ้อ ยายคนนั้นก็หันหน้าควับมาทางคุณอ้อ แล้วก็ตะคอกกลับคุณอ้อมาว่ามึงไม่อยากได้ไม่ใช่หรอ จะเก็บเด็กเอาไว้ทำไมล่ะ ซึ่งทันทีที่ยายแกพูดจบ จากที่ยายแกจูงมือลูกสาวคุณอ้อมุ่งตรงไปที่หน้าบ้าน คราวนี้ยายแกเปลี่ยนเป็นจับแขนน้องแน่น ก่อนจะพยายามวิ่งออกจากบ้านคุณอ้อด้วยความรวดเร็ว ด้วยความที่คุณอ้อเธอก็ตกใจแล้วก็วิ่งสุดตัวใช่ไหม พอมือคว้าโดนแขนลูกสาวปุ๊บ ประจวบเหมาะกับตอนที่ยายแกกระชากน้องพอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณอ้อเองก็เลยล้มหน้าขมำอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ และหลังจากที่คุณอ้อเธอล้มจนหัวฟาดพื้น จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเรียกของลูกสาวตัวเองดังออกมาจากในบ้าน น้องตะโกนเรียกว่าแม่อยู่ไหน โดยทันทีที่คุณอ้อเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็งงไปหมด งงว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าพอเธอเงยหน้าขึ้นมา ยายแก่คนเมื่อกี้ที่กำลังจับแขนลูกสาวเธออยู่ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โดยที่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ลูกสาวของคุณอ้อตัวจริงก็ค่อยๆเดินลงมาจากบ้านชั้นสอง และที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ คือน้องเดินลงมาพร้อมกับถือตุ๊กตาของยายแก่คนนั้นลงมาด้วย พอคุณอ้อเธอเห็นลูกสาวตัวเองเดินลงมาจากบ้านแบบนั้นเธอก็วางใจแล้วทีนี้ เธอรีบวิ่งเข้าไปกอดน้อง พร้อมกับถามน้องไปว่าหนูเอาตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหน หนูเอามายังไง แล้วเมื่อกี้ทำไมแม่เห็นหนูอยู่ด้านล่าง ณ ตอนที่เกิดเรื่องนะครับ ลูกสาวคุณอ้อเธอก็ห้าขวบแล้วใช่ไหม ห้าขวบนี่ก็พอรู้เรื่องแล้วนะ พูดสื่อสารกันได้แล้ว น้องบอกว่าน้องเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนตื่นขึ้นมาแม่ก็ไม่อยู่ที่เตียงแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอตื่นขึ้นมาปุ๊บ น้องก็เห็นตุ๊กตาตัวที่ว่านี้อยู่ข้างหมอน น้องก็เลยนึกว่าแม่เป็นคนเอามาให้ ซึ่งไม่นานนักน้องก็ได้ยินเสียงแม่ร้องตะโกนเสียงดัง ก่อนที่น้องจะอุ้มตุ๊กตาลงมาแล้วก็เจอแม่นอนล้มอยู่ที่กลางบ้านเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณอ้อได้ยินลูกสาวตัวเองพูดแบบนั้น ตัวเธอเองก็ไม่รอช้านะครับ คว้าตุ๊กตาในมือลูกแล้วก็โยนทิ้งออกไปที่หน้าบ้านเลย เธอสับสนว่าสิ่งที่เธอเจอมันคืออะไรกันแน่ ไม่รู้เหมือนกันว่ายายคนนั้นเข้ามาในบ้านได้ยังไง แล้วตอนนี้ยายแกไปไหน หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความฝันหรือว่าเธอคิดไปเอง เพราะว่าพอเธอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีทุกอย่างก็เป็นปกติแล้ว ทีวีที่กลางบ้านไม่ได้ถูกเปิด ของเล่นของลูกไม่ได้ถูกเทออกมาจากกล่องของเล่น ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น เท่ากับว่าไอ้ภาพก่อนหน้านี้ที่เธอเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอ วันนั้นทั้งวันคุณอ้อกับลูกขังตัวเองอยู่ในบ้านนะครับ ล็อกประตู ล็อกหน้าต่างทุกบาน ไม่กล้าออกจากบ้านเลย แล้วตัวเธอเองก็พยายามส่องไปมองหน้าบ้านนะ ว่ายายแก่คนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าบ้านอีกไหม จนกระทั่งตกเย็นคุณอ้อก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง เธอทำอาหารแล้วก็กินข้าวเย็นกับลูกจนเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะพากันส่งตัวกันเข้านอน ลูกสาวคุณอ้อหลับไปตั้งแต่สองทุ่ม โดยที่คุณอ้อเองก็นอนไม่หลับตลอดคืนนะ พยายามหาอะไรทำ พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกไม่กลัว บวกกับการที่เธอเดินวนออกไปดูที่หน้าต่างเป็นรอบๆ ดูอยู่แทบจะทุกชั่วโมงเลย จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ตัวคุณอ้อเองก็เริ่มที่จะเคลิ้มๆ กำลังจะล้มตัวนอนหลังจากปิดไฟในห้อง แต่แล้วจู่ๆตัวเธอเองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนคนกำลังเดินขึ้นบันไดบ้านมา ซึ่งในบ้านตอนนั้นก็อย่างที่คุณผู้ฟังรู้ดี มันมีเพียงแค่คุณอ้อกับลูกนะที่อยู่ที่บ้านเพียงแค่สองคน แฟนคุณอ้อเขาไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็จะกลับมาอีกทีนึงก็คือพรุ่งนี้เช้า และถ้ามันเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าไอ้เสียงฝีเท้าที่เหมือนกับคนเดินขึ้นบันไดบ้านมาต้องไม่ใช่แฟนคุณอ้อแน่ๆ ทันทีที่คุณอ้อเธอได้ยินตัวเธอก็ชะงักนั่งอยู่บนเตียงก่อนที่จะพยายามเงี่ยหูฟัง ซึ่งไอ้เสียงฝีเท้าที่เดินขึ้นบันไดมามันก็ยังคงดังขึ้นมาต่อเนื่อง และไม่นานหลังจากนั้นเสียงมันก็เงียบไปเหมือนกับว่าไอ้คนที่ว่านี้มันเดินขึ้นมาจนถึงชั้นสองแล้ว ตัวคุณอ้อเธอคิดฟุ้งซ่านว่าหรือจะเป็นยายคนนั้น และยายคนนั้นเข้ามาในบ้านได้ยังไง และถ้าไม่ใช่ยายล่ะถ้าเป็นโจรล่ะจะทำยังไงดีเพราะว่าตอนนี้เธอก็อยู่กับลูกเพียงแค่สองคนแถมในห้องนอนมันก็ไม่ได้มีอาวุธหรือว่ามีอะไรที่จะพอป้องกันตัวได้เลย คุณอ้อเธอพยายามทำใจดีสู้เสือ ค่อยๆลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เดินมุ่งตรงไปที่ประตูหน้าห้องเพื่อเช็คดูให้ดีว่าเธอล็อกห้องหรือยัง โดยในจังหวะที่เธอกำลังเดินมุ่งตรงไปที่ประตู และเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น ไอ้ไฟเซ็นเซอร์ที่พื้นหน้าห้องมันก็ติดขึ้นเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์มันไปจับถูกขาใครสักคนหนึ่ง คือไอ้ไฟจุดนี้เนี่ยมันเป็นไฟแบบเซ็นเซอร์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยเห็นหรือเปล่าเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์มันจะดักจับความเคลื่อนไหวเวลาเราเดินผ่านอะไรทำนองนั้น โดยไอ้จังหวะที่ไฟที่พื้นมันติดขึ้นคุณอ้อเธอก็เห็นชัด ว่าตอนนี้ที่หน้าประตูห้องนอนมันมีเงาของเท้าคนคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องนอนจริงๆซึ่งไม่กี่อึดใจหลังจากนั้น ประตูห้องนอนของคุณอ้อมันก็ค่อยๆเปิดออก เปิดออกทั้งๆที่เธอกำลังจะเอื้อมมือไปล็อกประตูวินาทีนั้นคุณอ้อเองตกใจกลัวจนแทบจะหยุดหายใจเธอยืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับไปไหน จนกระทั่งประตูห้องนอนมันถูกเปิดออกจนสุด และไอ้สิ่งที่ยืนอยู่ที่หน้าห้องก็คือยายแก่คนเดิม ยายแกยืนคอเอียงหลังค่อมอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนโดยที่มือขวาของยายแกก็ถือตุ๊กตาประหลาดตัวเดิม ยายแกยกมือซ้ายขึ้นมาชี้ที่คุณอ้อก่อนจะพูดเสียงแข็งขึ้นมา ว่ามึงเอาลูกกูมาเดี๋ยวนี้ สิ้นประโยคนั้นยายแกก็พุ่งพรวดเข้ามาหาคุณอ้อในห้องทันที ยายแกพยายามใช้มือซ้ายล้วงเข้าไปในปากของคุณอ้อ ในตอนนั้นเธอไม่รู้เลยนะครับว่ายายแกเป็นผีหรือว่าคนทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนจริงจนรู้สึกได้จริงๆเธอโดนง้างปากแล้วก็โดนมือล้วงเข้าไปในคอจริงๆในตอนนั้นคุณอ้อเธอพยายามดิ้นอย่างสุดแรงแต่มันก็ไม่เป็นผล ยายแก่คนนี้แกขึ้นนั่งคล่อมที่ตัวคุณอ้อแล้วก็ร้องตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ร้องขึ้นมาด้วยประโยคเดิมๆว่ามึงเอาลูกกูมาเอาลูกกูมา จนท้ายที่สุดยายแกก็เอาไอ้ตุ๊กตาเน่าๆที่อยู่ในมือนั่นแหละยัดใส่ปากคุณอ้อจนตัวเธอเองหายใจไม่ออกแล้วก็ภาพตัดไป คุณอ้อเธอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือเช้าอีกวันหนึ่งแล้วครับ เธอรู้สึกตัวในตอนที่แฟนกลับมาถึงบ้านแล้วก็ปลุกคุณอ้อให้ตื่นขึ้น แฟนคุณอ้อเธองงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่มาถึงบ้านเนี่ยคุณอ้อดันไปนอนอยู่ใต้เตียงเฉยเลยโดยที่ลูกสาวตัวเองก็นอนอยู่บนเตียง แฟนเขาถามว่าอ้อทำไมไปนอนใต้เตียงแบบนั้นล่ะ คุณอ้อที่เพิ่งจะตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายก็เลยบอกแฟนไปว่าเมื่อกี้เนี่ยฝันเรื่องราวแปลกๆและเมื่อวานก็เจอเรื่องที่มันแปลกสุดๆในชีวิตเลย คุณอ้อเล่าเรื่องของยายแก่ให้แฟนฟังตั้งแต่วันแรกที่ยายแกมายืนเกาะรั้วอยู่หน้าบ้าน ทั้งสองคนเขาคุยกันแล้วก็ปรึกษากันนะครับคือพยายามหาเหตุผลว่าสิ่งที่คุณอ้อเธอเจอมันคืออะไรกันแน่ มาคิดๆดูแล้วยายแก่คนนั้นเขามาจากไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่าหมู่บ้านคุณอ้อมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมคุณผู้ฟังหมู่บ้านจัดสรรมันจะมีนิติมีรปภ.อยู่หน้าหมู่บ้าน ซึ่งถ้ามีใครแปลกหน้าหรือว่าคนนอกเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่รปภ.ที่อยู่หน้าหมู่บ้านต้องกันออกอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพราะคุณอ้อกับแฟนหาคำตอบไม่ได้แบบนี้เนี่ยแหละครับ ทั้งสองคนเขาก็เลยไปที่หน้าหมู่บ้านแล้วก็ถามพี่รปภ.ที่หน้าหมู่บ้านดูถามเรื่องของยายคนหนึ่งยายที่หลังค่อมๆเคยเห็นบ้างไหม คือถามทำนองนี้นะเพราะพี่ยามหน้าหมู่บ้านแกก็ตอบกลับมาว่าไอ้ยายแก่ลักษณะที่คุณอ้อถามเนี่ยเคยมีมาที่หมู่บ้านเหมือนกันแต่ว่ายายแกไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านนะยายแกพยายามมาถามพี่ยามที่หน้าป้อมเนี่ยแหละว่าเห็นลูกแกไหม มาหลายวันแล้วก็มาบ่อยด้วยมาเช้ากลางวันเย็นเลย ซึ่งพี่ยามที่หน้าป้อมเขาก็เห็นแล้วล่ะว่ายายแกน่าจะสติไม่ดีแน่ พี่เขาก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ยายแกเข้าหมู่บ้านมา พี่ยามเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากนั้นน่าจะประมาณสัปดาห์เดียวด้วยความที่พี่เขาเฝ้ายามอยู่ที่หน้าป้อมตลอดเวลาใช่ไหม ในวันนั้นพี่เขาบอกว่ามันมีเสียงรถกู้ภัยเสียงรถหวอเสียงรถตำรวจดังลั่นผ่านหน้าหมู่บ้านไปพี่เขาก็เลยเดินออกไปดูปรากฏว่าที่หน้าหมู่บ้านเยื้องออกไปจากหมู่บ้านนิดเดียวมันมีเหตุรถบรรทุกชนยายคนหนึ่งและยายแกก็เสียชีวิตคาที่ แล้วก็ไม่ต้องเดาด้วยนะ ยายคนนั้นก็คือยายคนเดียวกันกับที่มาถามหาลูกกับพี่ยามเนี่ยแหละ ยายสติไม่ดีคนเดียวกันกับที่คุณอ้อเจอที่หน้ารั้วบ้าน และจากที่พี่ยามเขาเล่าให้ฟังพี่เขาบอกว่าไอ้เรื่องที่พี่เจอเนี่ยมันเป็นสัปดาห์แล้วนะ จู่ๆยายคนนั้นจะมาเกาะที่หน้าบ้านคุณอ้อได้ยังไงในเมื่อหนึ่งเลยพี่ไม่ได้ปล่อยให้ยายแกเข้าไปในหมู่บ้านสองก็คือยายแกเสียชีวิตไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว และจากเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอ้อได้ฟังมาจากพี่ยามหน้าหมู่บ้านครับคุณอ้อกับแฟนก็เลยลงความเห็นกัน ว่าสิ่งที่คุณอ้อเจอน่าจะเป็นวิญญาณของยายคนนั้นอย่างแน่นอน และยายคนนี้ก็น่าจะเป็นวิญญาณของผีสติไม่ดีเพราะว่าถ้าเป็นไปอย่างที่พี่ยามหน้าหมู่บ้านเล่าให้ฟัง มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าว่ายายแกก็เสียสติตั้งแต่ก่อนหน้าที่แกจะตาย พอยายแกตายปุ๊บยายก็เลยกลายเป็นผีเสียสติ ไอ้ตรงจุดนี้ผมขอดอกจันไว้นิดนึงแล้วกันนะครับมันเป็นความเห็นของคุณอ้อคนเดียวเท่านั้น ผมเองที่เป็นผู้เล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงมันเป็นยังไง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับคุณผู้ฟังถึงคุณอ้อจะรู้เหตุผลแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เธอไม่รู้เลยก็คือทำไมต้องเป็นเธอล่ะทำไมยายคนนั้นต้องเจาะจงมาที่บ้านเธอหรือว่าบ้านเธอมีลูกสาวและลูกสาวเธอหน้าตาเหมือนลูกของยายแกหรออะไรทำนองนั้น ไอตอนที่อยู่ที่ป้อมเนี่ยเธอก็สงสัยใช่ไหม พอคาดคั้นอะไรจากพี่ยามไม่ได้อีกแล้วคุณอ้อกับแฟนก็เลยเดินกลับบ้าน ไอตอนที่เดินกลับบ้านนั่นแหละ เธอเอาถุงขยะในมือเนี่ยไปเปิดถังขยะแล้วก็ทิ้งที่หน้าบ้านไอตอนที่เปิดฝาถังขยะคุณอ้อดันเห็นว่าที่ถังขยะของบ้านเธอมันมีตุ๊กตาตัวนั้นของยายแก่อยู่ในถังขยะด้วย ไอตอนที่คุณอ้อเธอเห็นเธอก็เลิกลักใหญ่เลยเธอหันไปบอกแฟนว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยแหละที่เห็นยายแก่แกถืออยู่หน้าบ้านแล้วก็เป็นตุ๊กตาเดียวกันกับที่ยายแก่แกยื่นให้คุณอ้อแต่ว่าคุณอ้อไม่รับ ตัวเธอไม่รู้นะครับว่าตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่ในถังขยะหน้าบ้านเธอได้ยังไง แต่พอเธอเห็นปุ๊บแฟนคุณอ้อเธอก็ล้วงขึ้นไปหยิบตุ๊กตาตัวนั้นในถังขยะ ก่อนที่จะเอาน้ำมันก๊าซในครัวมาราดแล้วก็จุดไฟเผาตรงนั้นเลย แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหม หลังจากที่แฟนคุณอ้อเธอเผาตุ๊กตาตัวนั้นที่หน้าบ้านหลังจากวันนั้นตัวเธอกับครอบครัวก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเกี่ยวกับยายคนนี้อีกเลย ยายแกไม่มาทั้งเสียงไม่มาทั้งให้เห็นไม่มาทั้งในความฝัน คุณอ้อกับแฟนเขาก็เลยคิดว่าการที่คุณอ้อเจอเรื่องราวแปลกๆของยายคนนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่หน้าบ้านของคุณอ้อมีตุ๊กตาตัวนี้เป็นสื่อของยายแกหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ทุกวันนี้คุณอ้อกับแฟนก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครมันมือบอนเอาตุ๊กตาตัวนี้มาทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้านเธอ มาทิ้งจนทำให้ตัวเธอกับครอบครัวต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆแบบนี้ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณอ้อครับคุณผู้ฟังจริงๆตอนที่ผมอ่านผมก็งงเหมือนกันนะงงเหมือนคุณอ้อนั่นแหละว่าตุ๊กตาตัวนี้มันมาจากไหนแต่ว่าจากประสบการณ์ของผมที่ผมเล่าเรื่องผีมาตลอดหกร้อยกว่า episode เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับในสิ่งที่คุณอ้อคุยกับผมนั่นก็คือคุณอ้อเขาคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้อาจจะเป็นสื่อกลางให้วิญญาณของยายคนนั้นเออผมคิดว่าเรื่องนี้นี่อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านมานะส่วนมากถ้าเจอวิญญาณมันจะมีของแปลกๆเข้ามาอยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละอาจจะมีสักอย่างหนึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงชีวิตหนึ่งและไอ้ของสิ่งนั้นนั่นก็คือต้นเหตุนั่นคือสื่อวิญญาณครับคุณผู้ฟังหมายเหตุตรงนี้นิดนึงของสิ่งนั้นอาจจะต้องมีวิญญาณสิงอยู่หรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับมันไม่ได้มีของเก่าแล้วก็มีผีอยู่ในนั้นทุกอันนะ และถ้าถามผมนะครับว่าตุ๊กตาไปอยู่ในถังขยะบ้านคุณอ้อได้ยังไง ผมคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้มันอาจจะมีใครมือบอนเอามาทิ้งก็ได้มั้ง หรือไม่ก็เด็กคนไหนสักคนหนึ่งเอามาเล่นแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะ เขาคงไม่ได้ตั้งใจมาทิ้งในถังขยะบ้านคุณอ้อหรอกครับ เพียงแต่ว่าคุณอ้อดันโชคดีไง ถังขยะบ้านคุณอ้ออยู่ใกล้มือเขา เขาก็เลยทิ้งตรงนั้นซะเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าวิญญาณของยายคนนี้ก็มาหาคุณอ้อ เพราะว่าตุ๊กตาอยู่หน้าบ้านคุณอ้อ ตรงจุดนี้เป็นความเห็นของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นสื่อกลางของวิญญาณของยายคนนี้จริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ